กาฬสินธุ์จริงๆเลยนะคะคุณครูแพร
ใช่ค่ะ แสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ
ค่ะมาด้วยพลังมวลชนนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเปิดมาด้วยโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ และ โรงเรียนอนุกูลนารีขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ขบวนต่อไปนะคะจะเป็นขบวนจากวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะคะ
ค่ะน้องๆสายอาชีพนะคะเดินเข้าสนามแล้วขอเสียงปรบมือให้ต้อนรับน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะและป้ายที่น้องๆถือมาจะเป็นป้ายน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวัน พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ
เป็นการรวมพลังมวลชนที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์ในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ
ขบวนต่อไปนะคะจะเป็นน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ชาวกาฬสินธุ์ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนักศึกษาด้วยค่ะ ผมเป็นพี่ๆระดับปริญญาตรีนะคะใส่สูทเดินมานะคะด้วยความองอาจนะคะ ขบวนต่อไปค่ะคุณแพร มาด้วย
ขบวนต่อไปนะคะจะเป็นขบวนจาก กลุ่มมวลชนสตรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งมาในชุด ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ถือผ้าแพรวาวิจิตรงดงามตระการตาด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะรวมถึงอาสาสมัครกิจการพลเรือนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
และ
พลังมวลชนกลุ่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มมวลชนกองกำลังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมนค่ะ
ตอนนี้นะคะพลังมวลชนนะคะของนักศึกษาวิชาทหารและพลังมวลชนจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังเคลื่อนขบวนนะคะ เข้าสู่สนามค่ะ ด้วยความสวยงามนะคะทำให้เห็นว่านะคะ พลังของคนกาฬสินธุ์นะคะ ไม่น้อยหน้าที่ใดเลยนะคะวันนี้ และสุดท้ายค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะ สแตนฝั่งตรงข้ามของเรานะคะคุณแพรค่ะเป็นนักศึกษาวิชาทหารของจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนักศึกษาฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะ